สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูห้องจัดโปรโมชั่นของสตูดิโอนะคะ ราคาเช่า สี่พัน บาทรวมค่าส่วนกลางค่ะ เป็นห้องที่ต้องทำสัญญาเลยนะคะ ภายในห้องจะมีเฟอร์นิเจอร์ของ Modern Form ค่ะ อันนี้อยู่อาคาร เอช ชั้น ห้า นะคะ ได้เป็นห้องวิวโล่งค่ะ วิวโล่งก็จะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึง ห้องทำความสะอาดแล้วล้างแอร์แล้วนะคะ ทำความสะอาดซักผ้าม่านแล้วก็ผ้าปูเตียงให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เตียงและที่นอนขนาด ห้า ฟุตนะคะ โต๊ะทานอาหารพร้อมเก้าอี้นะคะ เป็นห้องแบบสตูดิโอขนาด ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ราคานี้รวมค่าส่วนกลางก็คือคุณจะสามารถใช้ฟิตเนสสระว่ายน้ำฟรีได้สองท่านนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ได้สติกเกอร์จอดรถยนต์ฟรีหนึ่งคันค่ะ นี่ค่ะ โซฟานะคะ ห้องก็กว้างขวางอยู่นะคะ ห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในห้องมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ คอนโดเราตั้งอยู่หลังโรงเหล้าแสงจันทร์นะคะ เข้าออกได้ทั้งสองทางคือทางบางบอนและบางขุนเทียน มีถนนพระรามสองด้วยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ สนใจติดต่อได้ที่คุณ Ann นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ